นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่ โดยพระมหากรุณาธิคุณพระวิสุทธิคุณ พระสัพพัญญุตญาณพระบารมี30ทัศเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงเกล้า อาตุลังอสุจิงปูติง ปัสสะเคเมสมุสยัง อุคารันตังปะคารันตัง ภาลานังอาภิปาทิตัง เขมาเธอจงดูร่างกาย อันอาดูล คือเดือดร้อน ไม่สะอาดเปื่อยเน่า ไหลออกข้างบน ไหลลงข้างล่าง อันคนเขา ปรารถนา กันยิ่งนัก อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสังอนิพิสัง คหาการังคเวสันโต ดุขาชาติปุนาปุนัง คาการกาดิโทสีปุนาเคหังนากาหาสี สัพพเตภาสุกาภคา คหากุตังวิสังคตัง วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌคา เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยว ไปในสงสารเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป นี่แน่ในช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่ง ความสิ้นไป แห่งตัณหา คือถึงพระนิพพาน ณ บัดนี้จะได้นำ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้แก่ ท่านสาธุชนทั้งหลายเพื่อ เป็นอุดมมงคลคือเป็นเหตุแห่งการเจริญประโยชน์ของชีวิตอันสูงสุดได้แก่ประโยชน์ในชาตินี้ ประโยชน์ในชาติหน้าจนถึงปรมัตถประโยชน์ประโยชน์ อันยอดเยี่ยมสูงสุดคือมรรคผลนิพพาน โดยจะได้นำนิโครธมิคชาดก ใน คัมภีร์ขุททกนิกายชาดกเอกนิบาตมาแสดง พระศาสดาเมื่อประทับ อยู่ ในพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุณีผู้เป็น มารดาของพระกุมารกัสสปะเถระ ซึ่งพระกุมารกัสสปะเถระ ท่าน ก็เป็นหนึ่งใน พระมหาสาวกที่เป็นเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศในการแสดงธรรมอันวิจิตร จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า เจ้าหรือคนอื่นก็ตาม พึงคบหาแต่ พญาเนื้อชื่อว่านิโครธะเท่านั้น เรื่องการคบหาสมาคมกับ บุคคลต่างๆในโลกนี้ <coughs> มาเป็นมิตรของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่มีเรื่องอะไรสำคัญ ก <coughs> ว่านี้อีกแล้ว เพราะ เริ่มต้นของ ชีวิตเราเนี่ยเกิดมามันได้เกิดมาคนเดียวมันต้องได้ พบหาสมาคมกับบุคคลอื่น มีมารดาเป็นต้นเกิดมาก็ต้องเจอมารดา เจอบิดาเจอ ญาติพี่น้องเจอใครต่อใคร ถ้าเราพบ แต่กัลยาณมิตรที่ดี ชีวิตของเราก็จะได้อุดมมงคลประโยชน์อันสูงสุด ถ้าเราคบ เริ่มต้นแต่มารดาซึ่งเป็นมิตรคนแรกและเป็นมิตรในเรือน ซึ่งเป็นปาปมิตรเป็นมิตรชั่วเราก็จะต้องเดือดร้อน ได้รับอัปมงคลชีวิตแน่นอน สมจริงดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส ไว้ในมงคลสูตรว่า อเสวนาจะพาลานัง ปันดิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมัง การไม่คบคนพาลทั้งหลายหนึ่ง การคบบัณฑิตทั้งหลายหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา ทั้งหลายหนึ่ง ข้อเหล่านี้เป็นอุดมมงคลคือเป็นเหตุแห่งการเจริญประโยชน์ ของชีวิตอันสูงสุดเป็นเรื่องสำคัญมาก มิตรดี มีน้อยมาก ในโลกนี้ คุณสมบัติของมิตรดี ก็มีอยู่ มิตรดีคือมิตร มีอุปการะมาก อุปการะคือเกื้อกูลแก่เราก่อน มิตรแนะนำประโยชน์ อย่างที่สองอย่างที่สามมิตรมีความรักใคร่ อย่างที่สี่มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ นี่คือมิตรดี ซึ่งโดยสรุปก็คือบุญนั่นเองบุญบารมีนั่นเอง ส่วนมิตรชั่วก็มีสี่จำพวก มีมิตรบอกลอก มิตร หัวประจบมิตรดีแต่พูดมิตรชักชวนทางชิบหาย ซึ่งโดยสรุปแล้วก็คืออกุศลได้แก่โลภโกรธหลง เป็นต้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเลือกคบคนนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก มันสำคัญทั้งสองฝ่าย เราไปคบกับเขาถ้าเราเป็นคน เลวเราก็จะเอาความเลวไปให้เขา ถ้าเราเป็นคนมีกุศลเราก็จะเอากุศลไปให้เขา และเราคบคนอื่นมาก็เช่นเดียวกันถ้าเขามี อกุศล มีกิเลส เต็มตัวเขาก็จะเอามาให้เรา ถ้าเขามีบุญมีบารมี เราก็จะได้ บุญบารมีมา เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสมงคลข้อแรกเอาไว้สำคัญที่สุด ทำบุญทุกครั้ง ไม่ว่าทำบุญทานศีลภาวนาอะไรให้อธิษฐานเลยว่าด้วยบุญเหล่านี้ทั้งหมดขอให้ คนพาล ปาปมิตรมิตรชั่วทั้งหลาย คนมิจฉาทิฏฐิคนมีความเห็นผิด จงอยู่ห่างไกลจากเรา ร้อยโยชน์ หมื่นโยชน์แสนโยชน์ ถ้าเขาเกิดจะต้องมาพบเราก็ขอให้เขาต้องรีบหลีกหนีเราไปโดยเร็วพลัน และก็ขอให้กัลยาณมิตรผู้เป็นบัณฑิตดำเนินชีวิตด้วยปัญญา จงได้มาอยู่ใกล้เรา อยู่บนศีรษะเราก็ยิ่งดีนะ เรา ก็จะได้ กุศลธรรมต่างๆที่กัลยาณมิตรมามอบให้ มี ศรัทธามีศีลเป็นต้นนั่นแหละ เรื่องของนิโครธามิคะได้ยินว่า ภิกษุณีรูปนี้ได้เป็นธิดาของเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากในนครราชคฤห์ มีกุศลมูลรากเหง้าของกุศล กุศลนี่ก็คือสิ่งที่มันมีประโยชน์กำจัดโทษประโยชน์ ของเขาก็คือกำจัดโทษ บัณฑิตสรรเสริญ ให้ผลเป็นความสุข นี่คือ กุศลส่วนมูลก็คือราก คือกุศลมูลเนี่ยมีอยู่3ตัวด้วยกันคืออโลภะเจตสิกอโทสะเจตสิกและก็อโมหะเจตสิกอโมหะนี่คือปัญญา ถ้าเกิดในจิตดวงใดแล้วอโลภะอโทสะอโมหะเป็นกุศลมูลก็จะทำให้จิตนั้นตั้งมั่นแข็งแรง ไปในฝ่ายกุศล ภิกษุณีรูปนี้มีกุศลมูลหนาแน่นมีสังขารอันย่ำยีแล้ว เป็นปัจฉิมภวิกสัตว์สัตว์ผู้มีภพสุดท้าย อุปนิสัยแห่งพระอรหันต์โพรงอยู่ ในหทัยของนาง เหมือนดวงไฟลุกโพลงอยู่ภายในหม้อฉะนั้น ท่านก็เปรียบ ปัญญา แล้วก็กุศลเนี่ยเหมือนกับไฟนะเพราะมันกำจัดความมืดคืออวิชชาได้ ครั้งนั้นจำเดิมแต่การที่รู้จักตนแล้ว คือโตมารู้เดียงสา ธิดาของเศรษฐีนั้นไม่ยินดีในเรือน ไม่ยินดีในการครองเรือน มีความประสงค์จะบวชนี่คือ กุศลมูลตักเตือน อย่างแน่นหนา เพราะฉะนั้นจึงเกิดมีความประสงค์ว่า เราควรจะออกบวชจึงกล่าวกับมารดาบิดาว่า คุณพ่อและคุณแม่จ๋าจิตใจของข้าพเจ้าไม่ยินดีในฆราวาส ไม่ชอบการครองเรือนมัน ขัดข้องวุ่นวายด้วยต้องบริหารจัดการกับ ไอ้กามวัตถุมากมายเหลือเกิน ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะบวชในพระพุทธศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ในวัฏฏะสงสารทั้งหมดเลย ท่านทั้งหลายจงให้ข้าพเจ้าบวชเถิดบิดามารดาก็กล่าวว่าแม่ เจ้าพูดอะไรตระกูลนี้มีสมบัติมาก และเจ้าก็เป็นธิดาคนเดียวของเราทั้งหลายเจ้าไม่ควรจะบวชนี่ พ่อแม่ ก็รักตัวเองนะ ไม่อยากจะ ให้ลูกไปบวชเพราะว่าห่วงตัว เราก็ไม่มีใครดูแลที่เราแก่แล้ว แล้วก็สมบัติเนี่ยใครจะมารับผิดชอบต่อไป แม่นางจะอ้อนวอนอยู่บ่อยๆลูกสาวอ้อนวอนก็ไม่ได้การบรรพชา ไม่ได้การบวชจากสำนักของบิดามารดา นางนี่ก็ คิดต่อไปไกลเลยว่า พ่อแม่ไม่อนุญาตเนี่ยก็ต้องให้คนอื่นอนุญาต จึงคิดว่าช่างเถอะเมื่อเราแต่งงานไปตระกูลสามี เราจะรับใช้สามีให้สามีโปรดปรานแล้ว ขออนุญาตสามีออกบวช ก็น่าจะ ง่ายกว่าของมารดาบิดา เพราะเป็นลูกสาวคนเดียวนี่นะ นางเจริญวัยแล้วก็แต่งงานไปอยู่กับตระกูลสามี นางเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ครองเย่าเรือนนี่ กัลยาณธรรมนี่มีอะไรบ้าง ธรรมที่ดีงาม นะ ก็มีสังคหวัตถุสี่ มีเมตตากรุณา เป็นต้นนะ สังคหวัตถุสี่นี่ก็มีอะไรทาน แล้วก็ปิยวาจาวาจาไพเราะ อัตถจริยา ประพฤติ ประโยชน์ สมานัตตตา แล้วก็มีตนเสมอ ร่วมสุขร่วมทุกข์กัน ไม่ เหินห่างกัน อันนี้เป็นสังคหวัตถุสี่ เขาก็มี หน้าที่ของภรรยานี่ก็มีอยู่ มากมายหลายอย่าง นะ เช่นเป็นต้นว่าตื่นก่อนนอนทีหลัง เชื่อฟังเฝ้ารับใช้ประพฤติถูกใจ เจรจาไพเราะสงเคราะห์คนข้างเคียงสามีดีนี่ อันนี้เป็น หน้าที่หลักๆของภรรยา นะ สงเคราะห์คนข้างเคียงสามีดีเลยข้อที่หนึ่ง คือเลี้ยงดู พ่อสามีแม่สามี ได้อย่างดี พูดง่ายๆว่ามาเป็นลูก ของ พ่อแม่สามีนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มารดาบิดาของสามีเขาก็เลี้ยงสามีเรามา หลายปี เราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้เลี้ยงสามีมาตั้งแต่ อยู่ในท้องนะ พอได้สามีมา ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ คนเลี้ยงดูเรามาฟรีๆ ก็ควรจะต้องตอบแทนกับพ่อแม่ของสามีเรานั่นแหละ พอสามีเข้ามาเลี้ยงดูเราเนี่ย นี่ก็เป็น สตรี ที่ดีอยู่4อย่าง สตรีเหมือนแม่ มาตาภริยาภรรยาเหมือนแม่ภรรยาเหมือน เพื่อนภรรยาเหมือนน้องสาวภรรยาเหมือนผู้รับใช้นี่ ภรรยาดีมี4จำพวกนางเนี่ยเป็น ภรรยาจำพวกสุดท้ายนี่แหละ ทำไมนางจึงต้องทำอย่างนี้ ก็เพื่อที่จะได้เอาใจสามีให้ เกิดความ เคารพนับถือนาง ลำดับนั้นเพราะอาศัยการอยู่ร่วม นางก็ไม่รู้นะ ก็ได้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นอยู่ร่วมกับสามี นางไม่รู้ว่านางตั้งครรภ์ ครั้งนั้นเขาโฆษณางานนักขัตฤกษ์ในพระนครชาวพระนครทั้งสิ้นก็พากันเล่นงานนักขัตฤกษ์ พระนครก็ได้มีการประดับตกแต่งเหมือนดังเทพนครนี่แสดงว่า เมืองสวรรค์นั้น ก็คล้ายๆกับเมืองมนุษย์แต่ว่าเมืองมนุษย์ต้องตกแต่งให้สวย ด้วยอะไรต่างๆแสงสีให้มันเลิศเสียงอะไรให้มันเยี่ยมนะ ประดับทิวธงอะไรต่างๆจัดซุ้มประตูทำอะไรเหมือนกับ งานฉลองเฉลิมพระชนมพรรษาอะไรแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้น ก็เลยแต่งนครกัน ให้มีความ น่า ลื่นรมเหมือนกับอยู่ใน สวรรค์เป็นเหมือนกับว่ามนุษย์เนี่ยเป็นเทพบุตรเทพธิดา ก็เมื่อการเล่นนักขัตฤกษ์แม้จะใหญ่ยิ่งเพียงนั้นเป็นไปอยู่นางก็ ไม่ได้สนใจ ไม่ลูบไล้ร่างกายของตน ไม่ประดับประดาร่างกายด้วยเครื่องประดับ ก็ยืนเดินนั่งนอนไปด้วยภาวะปกตินะเพศปกติ ไม่ทำอะไรพิสดารไม่ต้องไปแต่ง ชุด ไทยประจำชาติชุดอะไรต่ออะไรให้มันวุ่นวาย สามีก็แปลกใจลำดับนั้น สามีก็กล่าวกับนางว่านางผู้เจริญนครทั้งสิ้นนี่ อาศัยนักขัตฤกษ์ แต่เธอนี่ไม่ปฏิบัติร่างกายไม่ตกแต่งเลยอาบน้ำยังไม่อาบเลย ไม่ทำการตกแต่งเพราะเหตุอะไรสงสัย เขาสวยกันทั้งเมือง ยิ่ง ผู้หญิง มีเงินนี่ยังสวยกว่าคนอื่นแล้ว เพราะว่าตกแต่งร่างกายด้วย ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้อะไรต่างๆนาง เมื่อถูกถามก็จึงกล่าวว่า ลูกเจ้า ร่างกายเต็มด้วยซากศพ32ประการที่เดียวนี่ นางเอา ความจริงที่พระอรหันต์เห็นมาพูด ว่าร่างกายนี่มันไม่ได้สวยอะไรหรอก มันเป็นเหมือนป่าช้าที่เต็มไปด้วยซากศพมีซากศพตั้ง32อย่าง อยู่ในป่าช้านี้ อะไรบ้างอ่ะ20อย่างก็เป็นธาตุดิน มีอะไรอ่ะ เกศา ผม โลมาขน นักขาเล็บ ทันตาฟันตะโจหนัง เอาเศรษฐี หรือว่าภรรยาเศรษฐีที่สวยที่สุดในโลก หรือไม่ในโลกก็ได้เอาในประเทศไทยเนี่ย นะ ลองดูซิว่า ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อของตัวเองเนี่ย มัน หอมหรือเหม็น มันสกปรกหรือมันสะอาดบริสุทธิ์ แล้วมันก็ เหมือนกับซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าไหม เพียงแต่ว่า ไอ้ชีวิตร่างกายเนี่ยมันยังมีจิตใจมีวิญญาณครองอยู่ ก็ต่างกันแค่นั้นเอง ไอ้ร่างกายที่เป็นศพนะมันก็ไม่มีวิญญาณครอง แต่ว่ามันก็เหมือนกันนะ ไอ้ซากศพ ที่ตายไปอ่ะ มันก็มีความสกปรกโสโครกมีกลิ่นเหม็น ทันทีเลยที่ตายนั่นแหละ แต่มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ใส่ใจที่ยังไม่ตายเนี่ย จริงๆแล้วก็เหมือนกัน ก็มีธาตุดิน20อย่าง มีธาตุน้ำอีก12อย่าง รวมตัวกันแล้วก็มีธาตุลมมีธาตุไฟอีก ซึ่งมันไม่มีสาระประโยชน์อะไรนะ นางบอกว่าร่างกายเต็มด้วยซากศพ32ประการทีเดียว เป็นป่าช้าที่เคลื่อนที่ไปมีศพนอนละเกะละกะอยู่32ศพ ประโยชน์อะไรด้วยร่างกายนี้ที่ประดับแล้วมันเป็นซากศพ มันเป็นป่าช้าแล้วไปประดับประแดงประดับประดามันทำไม ประดับประดาซากศพมันมีใครทำมา เพราะกายนี้เทวดาพรหม ไม่ได้นิรมิต ไม่ใช่สำเร็จด้วยทอง ด้วยแก้วมณีด้วยจันเหลืองไม่ใช่เกิดจาก ห้องแห่งดอกบุญดริก ดอกโกมุตและดอก อุบลเขียว แต่เต็มไปด้วยคูดคูดก็คืออุจจาระ พูดง่ายๆว่าอุจจารามัยเต็มไปด้วย อุจจาระไม่สะอาด ไม่ใช่เต็มด้วยอมฤตโอสถไม่ได้เป็นด้วยยาอมฤตนะไม่ใช่ โดยที่แท้เกิดในสภาพมีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด มีการขัดสี และ การนวดฟันเป็นนิดนี่ ต้อง ขัดสีของสกปรกออก และก็นวดฟันตรงที่มันปวดเมื่อยเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ และมีการแตกทำลายและกระจัดกระจาย ไปเป็นธรรมดา ก็แตกอยู่ตลอดผมก็ร่วงขนก็ร่วง เล็บก็ต้องตัด ฟันก็หลุดร่วงไป หนังก็เหมือนกัน พินาศไป นี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของมันซึ่งเป็นอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ รกป่าช้าอันตัณหายึดจับ คือเป็นที่แตกทำลายกระจัดกระจายแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งที่ป่าช้าเต็มป่าช้าไปหมด แต่ตัณหาก็ไปยึดจับ ว่าเป็นของเราร่างของเรา เป็นต้นนะ เป็นเหตุแห่งความโศกเป็นที่ตั้งแห่งความร่ำไรในร่างกายนี่ เป็นเหตุแห่งความเศร้าโศกนะ เป็นที่ตั้งแห่งความร่ำไรเป็นที่อยู่อาศัยแห่งโรคทั้งปวง เป็นที่รับเครื่องกรรมกรเครื่องลงโทษลงทัณฑ์ของพระราชา ของเสียภายในไหลออกภายนอกเป็นนิจ เป็นที่อยู่ของหมู่หนอนหลายตระกูล จะไปยังป่าช้ามีความตายเป็นที่สุด แม้จะเปลี่ยนแปลงไปในคอจักษุของชาวโลกทั้งปวง แล้วนางก็ได้กล่าวคาถาอีกนะว่า กายประกอบด้วย กระดูกและเอ็น เราพิจารณาไปด้วยนะ จริงไหมที่ท่านแสดงไว้ ท่านไม่ได้มาบอกให้เรา โง่ให้เรา มัวเมาในร่างกายนะ ให้เราได้เกิดปัญญาเห็นว่าไอ้ที่เรา ว่าสวยที่สุดงามที่สุดหล่อที่สุดเท่ที่สุดรักที่สุดนะมันเต็มไปด้วยอะไร ประกอบด้วยกระดูกและเอ็นมีอยู่ทุกที่ ฉาบทาด้วยหนังและเนื้อนี่ ฉาบทาก็หุ้มไว้ ปกปิดไว้ก็ได้ เป็นกายที่ถูกผิวหนังปกปิดไว้โอ้ถ้าไม่มีหนังไม่มีผิวนี่ มนุษย์สูญพันธุ์ไปนานแล้วล่ะมันสกปรกเหลือเกิน มันก็ไม่มี ความรักใคร่ซึ่งกันและกันนะ ที่เรารักอยู่กันซึ่งกันและกันก็เพราะความสวยของผิวหนังเนี่ย แล้วก็ยังมีเกศาผม โลมาขนเนี่ย นักขาเล็บ ทันตาฟันตะโจหนัง อย่างนี้แหละที่ทำให้เราต้องรักกันไม่สิ้นไม่สุด ฉาบทาด้วยหนังและเนื้อเป็นกายที่ถูกผิวหนังปกปิดไว้ไม่ปรากฏตามความเป็นจริง มันปรากฏแต่ ความหลอกลวงไม่เป็นจริงว่า โอ้ยสวยเหลือเกินเนาะงามเหลือเกินเนาะดีเหลือเกินเนาะ ไม่ปรากฏตามความเป็นจริง ร่างกายนี้เต็มด้วยลำไส้ใหญ่เต็มด้วยท้องด้วยตับ หัวไส้เนื้อหัวใจปอด ไตม้ามน้ำมูกน้ำลายเหงื่อมันข้น เลือดไขข้อ ดี และมันเหลวเมื่อเป็นเช่นนี้ ของไม่สะอาดย่อมไหลออกจากช่องทั้ง9ของกายนั้นทุกเมื่อเรามี ประตู ทิ้งของเสียอยู่9ประตู ก็คงจะพอรู้ได้นะ ก็กำลังไหลอยู่ออกอยู่ตลอดเนี่ยตาสองข้าง คือขี้ตาไหลออกจากตาขี้หูไหลออกจากหู และน้ำมูกไหลออกจากจมูก บางคราวออกทางปากน้ำดีและน้ำเสลด ย่อมไหลออกจากกายเป็นหยดเหงื่อ เมื่อเป็นอย่างนั้นศีรษะของกายนั้นเป็นโพรงเต็มด้วยมันสมอง คนพาลถูก อวิชชา หุ้มห่อจึงสำคัญ โดยความเป็นของงดงามสำคัญ วิปลาสสำคัญผิดว่าร่างกายนี้งดงาม กายมีโทษอนันต์โง่มีโทษมากมายนับไม่ถ้วน เปรียบเสมอด้วยต้นไม้พิษเป็นที่อยู่ของสัพพโลก ล้วนเป็นกองทุกข์ ถ้ากลับเอาภายในของกายนี้ออกข้างนอก ก็จะต้องถือท่อนไม้คอยไล่กาและสุนัขเป็นแน่ กายไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นเป็นทางเอกภาพ ขออภัย กายนี้มีโทษอนันต์เปรียบเสมอด้วยต้นไม้พิษ ขออภัยนะ คือขี้ตาไหลออกจากตาขี้หูไหลออกจากหูและน้ำมูกไหลออกจากจมูก บางคราวออกจากทางปาก ให้น้ำมูกนะออกทางปาก น้ำดีและเสมหะย่อมไหลออกจากกายเป็นหยดเหงื่อ ไม่ได้ออกมาโดยตรงเป็นเหงื่อมา เมื่อเป็นอย่างนั้นศีรษะ หัวสมองนะหัวกะโหลกของกายนั้นเป็นโพรงเต็มด้วยมันสมอง คนพาลถูกอวิชชาห่อหุ้มจึงสำคัญโดย ความเป็นของงดงามนี่ อวิชชามันปิดหัวใจไว้ก็เลย มองไม่เห็นความจริงที่กล่าวมานั่นแหละ แต่ว่าไปเห็นความไม่จริง ความวิปลาสเกิดว่านี่เป็นของงดงาม กายมีโทษอนันต์เปรียบเสมอด้วยต้นไม้มีพิษเป็นที่อยู่ของสัพพโลกโลกทั้งปวงก็อยู่ที่กาย ล้วนเป็นกองทุกข์ถ้ากลับเอาภายในของกายนี้ออกข้างนอก ก็จะต้อง ถือท่อนไม้คอยไล่กาและสุนัขเป็นต้น พอไม่มีผิวแล้วนะ เอาผิว <coughs> ออกไปนี่ เลือดหลั่งออกมา ก็จะต้องคอยไล่กาไล่สุนัขที่จะมากินเลือดเนี่ย กายไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นเป็นดังซากศพเปรียบเหมือนส้วมเขาเปรียบได้ดีนะเวทเหมือนเวชกุดี เป็นที่อยู่ของอุจจาระปัสสาวะหมู่หนอนนี่แหละ ผู้มีจักษุติเตียน แต่คนเขาเพลิดเพลินมีปัญญา ก็ติเตียนร่างกายนี้มากว่ามันเหมือนส้วมเคลื่อนที่มีลมหายใจ ไม่ได้มีสาระประโยชน์อะไร ต้องคอยชำระสะสาง ความสกปรกกัน ผู้มีจักษุติเตียนแต่คนเขาเพลิดเพลินคนเขารักเหลือเกินแต่งหน้าแต่งตัวทั้งวัน อันหนังสด ปกปิดไว้ มีทวารเก้ามีแผลใหญ่ ของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็น ไหลออกรอบด้านก็ในเวลาใดกายนั้นนอนตายขึ้นพองมีสีเขียวคล้ำ ถูกทอดทิ้งไว้ในสุสาน ในการนั้นญาติทั้งหลายย่อมไม่ห่วงอาลัย สุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกย่อมเคี้ยวกินกายนั้น และนกตะกุมหนอนกาแร้งและสัตว์ทั้งปวงอื่นๆย่อมเคี้ยวกิน